มันไม่เคลื่อนที่ไปกับเพื่อนนะคะ คือซี่อื่นๆเขาก็เคลื่อนกันหมดแล้ว มีเจ้าตัวซี่เนี่ยนะคะที่อยู่กับที่ แล้วจะบอกว่าจัดฟันสีนี้นะคะ ชิว่าไม่รอดนะ อ่ะเพื่อนๆลองดูดิ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังอยู่ใน Archii Channel นะคะ วันนี้นะคะชีก็จะมาทำ vlog จัดฟันนะคะ ซึ่งตอนนี้ผ่านมากี่ อี พี แล้วก็ไม่รู้นะ แต่รู้ว่าตอนนี้นะคะชีจัดฟันมาเข้าเดือนที่หกแล้วค่ะ วันนี้คุณหมอนัดนะคะ จะมาปรับเครื่องมือจัดฟัน แล้วก็จะมาลุ้นกันว่าคุณหมอเขาจะใส่แบร็กเกตซี่นี้ให้หรือยังนะนี่ ซี่นี้นะคะ ที่มันแบบมันยังไม่ได้ใส่แบร็กเกตอะอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วที่ฟันมันเปลี่ยนสีนะคะ แต่คุณหมอบอกว่าฟันไม่ตายนะ แล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นการ test ฟันครั้งสุดท้าย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าคุณหมอเขาจะติดแบร็กเกตให้เราหรือยังนะ คือเหลืออยู่ซี่เดียวเนี่ยแหละที่มันไม่เคลื่อนไปกับคนอื่นนะ เนี่ยข้างบนนี้ก็คือแบบเคลื่อนไปหมดแล้ว จะบอกว่าเดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนที่ห้าชีไม่ได้มาปรับเครื่องมือค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ยางนะคะ สีชมพูมาประมาณสองเดือนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะไปพบคุณหมอนะคะ ในรอบสองเดือน ก็จะเห็นว่าวันนี้นะคะ ก็จะแต่งหน้าแบบบางๆ แล้วก็ยังไม่ได้ทาลิปนะคะ เกรงใจคุณหมอนะ เวลาเราทาลิปแดงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาจัดฟัน มาปรับเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวชี้ขอตัวก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน มาลุ้นกันนะว่าจะได้ติดแบร็กเก็ตหรือเปล่านะคะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะ นี่ เมื่อกี้เราก็หลังจากที่ทำฟันเสร็จแล้วนะคะ ชีก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ทาลิปนิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ การปรับลวดครั้งนี้นะคะ คือฟันของเชียก่อนหน้านี้มันมีปัญหาใช่ไหมฟันตายใช่ไหมแต่จริงๆฟันไม่ได้ตายนะคะ ฟันมันเปลี่ยนสีค่ะ ก็ซี่นี้นะคะ นี่ แล้วตอนนี้นะคะ คุณหมอเขาติดแบร็กเก็ตให้เราแล้วค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ เนี่ย คุณหมอบอกว่าตอนนี้นะคะ พบปัญหานะคะ ว่าฟันมันเริ่มสบกันได้แบบไม่ดีแล้วอะคือมันเริ่มสบกันเวลาทานข้าวนะคะกึกกึกกึกเนี่ยมันเริ่มกระทบกันมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วส่วนตัวเชียร์ก็คือรู้สึกได้เลยว่ามันอะแบบกระทบกันเยอะมาก คุณหมอเขาก็เลยแบบตัดสินใจติดให้เราแล้วนะคะนี่ซีนี้นะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็ต้องรอนะคะว่าเขาอะจะเคลื่อนที่ไปแบบไปพร้อมๆกับ ซี่อื่นๆได้เร็วขึ้นหรือเปล่านะคะ แล้วครั้งนี้คุณหมอเปลี่ยนลวดตรงนี้นะคะ เป็นเบอร์เล็กสุดนะคะ คุณหมอบอกว่าเล็กที่สุดในโลกแล้วนะ นี่ เพราะว่าคุณหมอกลัวว่าเราอ่ะจะปวดแล้วก็จะรู้สึกไม่เอ่อคุณหมอกลัวว่าเราจะรู้สึกเสียวฟันแล้วก็เจ็บตรงซี่ที่มีปัญหาตัวนี้นะคะ นี่ ส่วนซี่อื่นๆนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณหมอบอกว่าก็ สภาพโอเคแล้วก็สวยงามมากนี่นะคะ ตอนนี้นะคะชีก็ได้ย้ายมาถ่ายที่ในห้องของตัวเองนะคะ คือจริงๆอ่ะอยากจะให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าผ่านมาสามวันเนี่ยฟันมันเคลื่อนที่ได้ดีมากแค่ไหนนะคะ ก็อย่างที่เห็นคลิปตอนแรกนะคะ ตอนเปิดตัวคือเชียไปใส่แบร็กเก็ตมา คือไปปรับลวดจัดฟันมาในเดือนที่หกกับคุณหมอนะคะ แล้วก็มีข่าวดีนะคะ คือคุณหมอติดแบร็กเก็ตซี่นี้ให้ ซี่นี้นะคะ ที่ตอนแรกคุณหมอถอดมันออกประมาณสามเดือนนะคะแล้วตอนนี้คุณหมอก็ติดให้แล้ว เชียก็เลยอยากจะมาเล่าถึงอาการนะคะ แล้วก็การขยับการเคลื่อนของฟันนะคะ มีรูปเปรียบเทียบให้ดูด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวชี้ขึ้นรูปไว้ให้เลยนะคะ รูปแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปที่ ก่อนชี้จะไปติดแบร็กเก็ตนะ ชี้ถ่ายไว้เดือนที่แล้ว รูปแรกก็จะเห็นว่าฟันมัน ฟันมันก็อยู่ข้างในนะ มันไม่ไป มันไม่เคลื่อนที่ไปกับเพื่อนนะคะ คือซี่อื่นๆเขาก็เคลื่อนกันหมดแล้ว มีเจ้าตัวซี่เนี่ยนะคะ ที่อยู่กับที่ แล้วลวดมันก็จะโค้งๆใช่ไหมอ่ะ แล้วมาดูรูปที่สองนะคะ รูปที่สองนี่ก็คือชี้ไปติดแบร็กเก็ตมาวันแรกก็คือสามวันที่แล้วนะคะ สามวันที่แล้วก็จะเห็นว่า ฟันนะคะถูกติดกับเหล็กแล้วก็ลวดก็จะแบบหยักอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ ก็ อาการนะคะคือเจ็บมากๆเลย คือเหมือนเราเริ่มจัดฟันใหม่ แล้วมาดูรูปที่สามนะคะ ก็เป็นวันนี้นะคะ ชี้ถ่ายตอนเช้าวันนี้เอง นี่ จะเห็นว่า ฟันตอนนี้นะคะ มันถูกลวดนะคะ ดึงให้เคลื่อนออกมาข้างนอกนะคะ มาอยู่กับเพื่อนเขาเรียบร้อยแล้วนะ คือสามวันนี้คือเร็วมากๆเลยนะคะ ที่แบบฟันที่อยู่ข้างในแล้วมันเคลื่อนออกมา มันเคลื่อนตัวออกมา คือแบบเจ๋งมากๆเลยนะคะ ชี้ว่าคุณหมอเก่งมาก แค่สามวันนะคะ ฟันที่หลุดอยู่ข้างในอ่ะ ก็สามารถเคลื่อนออกมาได้แบบว่าเรียงกับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว อันนี้ดูสภาพฟันของวันนี้นะคะ นี่ ตอนแรกมันหลุบอยู่ข้างในที่นี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการหรือว่ามีลักษณะฟันที่แบบเดียวกัน คุณหมอยังไม่ติดแบร็กเก็ตให้ แล้วต้องมาติดภายหลังอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ คือมันจะออกมา เร็วเหมือนกัน คือแค่สามวันนะอันเนี้ย ส่วนอาการนะคะ อย่างที่บอกเลยก็คือเหมือนเราไปจัดฟันใหม่เลยนะคะ แล้วก็ทานข้าวเดี๋ยวทานได้ยากมาก แบบเวลาเคี้ยวหรือว่าฟันกระทบกันอะไรเงี้ย โอ้โห ปวดร้าวมาก เหมือนจัดฟันใหม่เอาอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วจะบอกว่าจัดฟันสีนี้นะคะ ชี้ว่าไม่รอดนะ อ่ะเพื่อนๆลองดูดิ คือมันเหมือนสีชีสอะเหมือนชีสติดฟัน สีส้มนะคะ ที่ชีไปจัดมา ตอนแรกชีคิดว่าข้างบนจะมีเชนด้วยนะ เชนอยู่ตรงนี้ แล้วข้างล่างมันมีเชนอยู่เนี่ย คล้ายๆอย่างนี้นะ นึกว่าข้างบนจะมีไง แต่ตอนนี้มันไม่มีนะคะ แล้วมันก็ติดเป็นแค่แบบเหมือนเป็นตุ่มตรงนี้ ตรงนี้ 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 แค่นี้เอง มันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนแบบมีอะไรติดฟัน เป็นสีส้มๆอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ส่วนซี่ตรงนี้นะคะ มันก็จะเด่นกว่าเพื่อน เพราะคุณหมอเขาใส่ยางแบบนี้เนี่ย เวลาเราอยู่ไกลๆนะคะ คนอื่นเขาก็จะมองเห็นเราแบบ ไอ้ฟันซี่นี้เด่นมาก เพราะสีมันเข้มกว่าเพื่อน ตรงนี้มันเป็นสีธรรมดา นี่ เนี่ยเห็นปะ เพื่อนๆคิดว่าสีส้มเป็นไงบ้าง หรือว่าใครใส่สีส้มแล้วรอดนะคะ คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะ หรือว่าใครคิดว่าใส่สีอื่นสีไหนที่แบบว่าใส่แล้วสวยอะลองแนะนำกันมาได้นะคะ เดือนหน้าชีจะได้ไปเลือกนะ จริงๆคิดเอาไว้อีกสีหนึ่งก็คืออยากจัดสีม่วงนะคะ ก็เดี๋ยวรอเดือนหน้าแล้วกันเนาะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็อยากจะฝากให้กับเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ค่ะ จะได้เห็นว่าเชียติดแบร็กเก็ตเรียบร้อยหมดแล้วนะทั้งหมด เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าฟันแต่ละซี่เนี่ยมันจะเคลื่อนตัวเร็วมากน้อยแค่ไหนแล้วชีจะจัดเสร็จภายในกี่ปีนะคะ รู้สึกว่ามันเร็วมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย